วิเคราะห์ฟุตบอลกับเฮียเหลียงพารวยวันนี้ คู่แรกฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนัดที่สองเฟเนบาเช่เปิดบ้านเจอกับออสเตรียเวียนนา โดยนัดแรกเฟเนบาเช่บุกไปเอาชนะมาได้ก่อน สองประตูต่อศูนย์แบบรูปเกมสูสี แต่ด้วยความที่กองหน้าของเฟเนบาเช่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ อีเลยชนะมาก่อน และผลงานช่วงหลังก็ค่อนข้างดีมากๆ อีไม่แพ้ใครมาแล้วตั้งหกนัด ส่วนฟุตบอลลีกเล่นไปสามนัด อีชนะสองเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครเหมือนกัน ส่วนฝั่งออสเตรียเวียนนาผลงานไม่ค่อยดีนะ ในลีกเนี่ยห้านัดอีมีแค่เจ็ดแต้มเท่านั้นเอง เฟเนบาเช่เล่นในบ้านยังไงอีก็ดูดีกว่าเยอะ เกรดฟุตบอลตุรกีค่อนข้างเก่งในบ้าน แถมในลีกเมื่อฤดูกาลก่อนอียิงเยอะที่สุดในลีกด้วยนะ ตั้งเจ็ดสิบสามลูก ถึงแม้ว่านัดแรกอีจะชนะมาก่อนก็ตาม โอว่านัดเนี้ยอีก็ยังเล่นเต็มที่อยู่ เพราะว่าได้เล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์ของทีมตัวเอง ดูแล้วแมตช์นี้ออสเตรียเวียนนาคงจะปล่อยแหละไปโฟกัสในลีกจะดีกว่าเฮียเหลียงมั่นใจว่าเฟเนบาเช่จะสามารถเอาชนะออสเตรียเวียนนาได้อย่างแน่นอน และจะชนะขาดลอยด้วย คู่ที่สองฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายเลกที่สองวีบอกเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮม นัดแรกเล่นที่สนามลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮม เวสต์แฮมเอาชนะมาได้ก่อน สามประตูต่อหนึ่ง และรายการนี้ดูอีจริงจังนะ เพราะว่าเอาตัวจริงลงเยอะเลย แต่ถ้าว่าผลงานในลีกของเวสต์แฮมไม่ค่อยดีเอาซะเลย เล่นมาแล้วสามนัดแพ้รวดทุกนัด แถมยังยิงประตูไม่ได้สักลูก วันนี้ไปเยือนวีบอกน่าจะลำบากแน่ เพราะวีบอกเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆ แถมนัดก่อนถึงอีจะแพ้แต่อีแก้วเป็นรองนิดหน่อยเท่านั้นเอง ไม่ได้ว่าลูกเกมขาดลอยอะไร ถ้าอัวเป็นเดวิดมอยดูแล้วอัวคงโฟกัสในพรีเมียร์ลีกมากกว่า ไม่ค่อยสนใจหรอกถ้วยเนี้ย แถมนัดแรกก็ชนะมาแล้วด้วย นัดนี้คงติดชึ่งติดชึ่งไปเรื่อยๆ เสมอก็ไม่เป็นไร แพ้ลูกเดียวก็ยังไม่เป็นไรเลย คู่นี้โอกาสจบเสมอสูงจริงๆ แต่อัวเชื่ออย่างหนึ่งว่าวีบอกอีไม่แพ้แน่นอน ดีไม่ดีอีจะชนะเวสต์แฮมเอาด้วย วันนี้เฮียเหลียงฝากทัศนะไว้เท่านี้ละกัน พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะทุกคน